ตำน้ำพริกลูกไก่เหมือนเดิมค่ะเนี่ยก็เอาผ้ารองครกนิดนึง นี่ค่ะ แต่สูตรนี้จะใส่ไข่เค็มหนึ่งลูกด้วยนะคะ แล้วก็พริกป่นเรา ซื้อแบบสำเร็จเอาค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตำถั่วลูกไก่แหลกแล้วเราก็จะใส่หอมกระเทียม หอมกระเทียมตำให้ละเอียดแล้วเราค่อยมาใส่ไข่เค็มนะคะ ตำหอมกระเทียมแหลกแล้วเราก็จะใส่ ไข่เค็มลงไป นี่ค่ะ ไข่เค็มหนึ่งลูก ไม่ต้องกลัวเค็มนะคะเดี๋ยวเราก็ เค็มมากเลยค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียกด้วยค่ะ เดี๋ยวก็ จะตำให้ละเอียด ตำละเอียดแล้วเราก็มาใส่บักพริก โอ้ยหมดเลยนี่ห่อละสิบบาทนี่ เราก็จะเอาไปผัด เพราะว่ากินเผ็ด <laughs> กิน อ่าสิเป็นคนกินเผ็ดในเด้อก็สิใส่หลายเนี่ย เราก็สิตำโคกๆใส่กันแล้วก็มาใส่น้ำตาล น้ำตาลผงชูรส เกลือ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อ แล้วเราก็ใส่ น้ำตาลหวานตามใจชอบ แล้วก็ผงปรุงรส นัวตามใจชอบ ก็ตามด้วย น้ำมะขามเปียก แต่ว่าจะใส่ ต่อนมะขามเปียกลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าชอบรับประทานต่อนค่ะ ชิ้นน้ำมะขามเปียกเด้อ เบานัวหัวมวนไปซะละ กะสิออกไปทางสมแน่เฮาก็ซิมเบิ่งรสซะก่อนคันบ่ เออคันเปรี้ยวเค็มจังใดเฮาก็จังมาเติมเกลือตามใจชอบ แล้วเฮาก็ ตำยั่วยั่วยั่วลงใส่กันแล้วทำให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปผัดค่ะ นี่ค่ะแล้วเราก็เอามาผัดน้ำมันนะคะ แล้วเราก็ค่อยมา ชิมปรุงรสว่าขาดอะไรเกินอะไรมั่งเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าตากันค่ะ ผัดไฟอ่อนๆนะคะ ผัดพอประมาณนี้แหละค่ะกลิ่นหอมขึ้นมาเลยค่ะ เพราะว่าเราทำรับประทานหลายวันจะใส่ตู้เย็นไว้ก็จะเข้มข้นขึ้นมาอีกนะคะ นี่ก็ เข้มข้น มากทีเดียว นี่ค่ะอุ้ยอร่อยมาก หอมน้ำมะขามเปียก หอมถั่วลูกไก่ขึ้นมาเลยค่ะ นี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ น้ำพริกไข่เค็มใส่ถั่วลูกไก่นะคะ เราก็จะตำพอหยาบไม่ให้ละเอียดมากนะคะ จะได้มีรสชาติของหอมกระเทียมค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน มันเค็ม ครบสูตรเลยค่ะ คลิปเราก็ขอจบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้วาวาพากินด้วยนะคะ น้ำพริกไข่เค็มใส่ถั่วลูกไก่จ้า สวัสดีค่ะ